ເຈົ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມ ก็ถือว่ามื้อนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ความร้อนแรงก็ถือว่าในเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีสื่อจากทางประเทศไทยช่องหนึ่ง
เจ้า
ก็ถือว่าทางช่อง ONE ขอเอ่ยทางช่องเพิ่นกันแล้วกัน
เจ้า
ได้มีการนำเสนอท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นพิธีกรชายคนหนึ่ง นั่นก็คือทางขอเอิ้นว่าทางไอ้จัดกันแล้วกัน
เจ้า
ทางไอ้จัดธีระเพิ่นก็ได้มีการออกมาเว้าเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันและก็ควบคุมเกี่ยวกับโควิด -19 ของประเทศลาว เฮาลองไปฟังบางช่วงบางตอนท่านผู้ชมที่ว่าเพิ่นได้มีการเว้ากัน
นั่นก็คือพม่าหรือเมียนมาประเทศหนึ่งก็คือลาว0 คน แต่ก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าในประเทศดังกล่าวที่ว่า 2 ประเทศนั้นไม่มีใครติดเชื้อ แม้แต่ชุดตรวจก็ยังไม่มี คือถ้าใครเคยไปโรงพยาบาลในลาว แล้วคุณจะทราบว่าไม่มีทางเลยใหญ่ๆยังเก่า และดูเทคโนโลยีล้าสมัยกว่าโรงพยาบาลชุมชนบ้านเรา มีใครติดเชื้อ แม้แต่ชุดตรวจก็ยังไม่มี คือถ้าใครเคยไปโรงพยาบาลในลาว แล้วคุณจะทราบว่าไม่มีทางเลยใหญ่ๆยังเก่า และดูเทคโนโลยีล้าสมัยกว่า
ก็ถือว่านี่เป็นเสียงบางช่วงบางตอนที่ว่าผู้สื่อข่าวคนดังกล่าว
เจ้า
ได้มีการเว้าถึงมาตรการต่างๆ ในการควบคุม ถือว่าผู้เกี่ยวนี่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเว้าเลยล่ะ คือว่าบ่เชื่อว่าประเทศลาวและกระทางประเทศพม่าเองบ่มีผู้ที่ว่าติดเชื้อจากโควิด -19
เจ้า
ซึ่งประเทศลาวเขาเองท่านผู้ชมต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ว่ามีชายแดนติดจอดกับทางประเทศจีน แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ว่ามีความเสี่ยงในการที่ว่าจะมีการระบาดของโควิด -19 แต่ว่าทางภาคส่วนที่ว่าเกี่ยวข้อง ก็ต้องได้มีมาตรการต่างๆ ในการที่ว่าจะเข้ามาเบิ่งแยงและก็ควบคุมท่านผู้ชมก็ถือว่าเฮาลองมาเบิ่งเกี่ยวกับมาตรการก่อน
เจ้า
มาตรการนี่ถือท่านผู้ชมนับตั้งแต่ทางประเทศจีน มีการติดเชื้อโควิด -19 ทางประเทศลาวเขาเอง โดยเฉพาะแมนทางเขตสามเหลี่ยมคำเขตเศรษฐกิจพิเศษและก็ชายแดนทางภาคเหนือที่ว่ามีชายแดนติดกับประเทศจีน ได้มีการสั่งปิดชายแดนนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เจ้าแม่นละ
แล้วชายแดนที่ว่าติดกับประเทศเวียดนาม และประเทศกัมพูเชีย ในกลางเดือนที่ผ่านมาทางประเทศลาวเขาก็ได้มีการสั่งปิดเช่นเดียวกันเฮามาเบิ่งกันที่ทางโรงหมอท่านผู้ชมผู้เกี่ยวนี้ลักษณะคือบอกว่าบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือ อันนี้คือเครื่องมือที่ว่าเข้ามาช่วยในการกวดสำหรับทางโรงหมอมิตรภาพ 150 เตียง และโรงหมอ103 ได้มีอุปกรณ์เฉพาะในการกวดหาเชื้อไวรัสโคโรนาโดยเฉพาะเลย
เจ้า
นอกจากนี้แล้วเครื่องดังกล่าวนี่ชื่อว่ามินเร่ธรรมสมเป็นเครื่องที่ว่าเข้ามากวดในการที่ว่าจะซอกหาโควิด -19 และก็มีเครื่องช่วยหายใจเทียม เพราะว่าสำหรับผู้ที่ว่าติดเชื้อโควิด -19 จะมีปัญหาทางด้านระบบการหายใจ โดยเฉพาะเมนทางปอด
เจ้า
ทางรัฐบาลได้มีการเอื้นว่าติดตั้งและกับอุปกรณ์นี้ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วอุปกรณ์เหล่านี้มีอยู่ที่ทางโรงหมอ103โรงหมอ150 เตียง ศูนย์วิเคราะห์และการระบาดของวิทยา อันนี้เขาต้องบอกเลยท่านผู้ชมคือเขาบ่ฮู้ว่าข่าวจากทางประเทศเพื่อนบ้านไปเอาข่าวที่ว่าประเทศลาวเขาบ่มีเครื่องมือนี่มาแต่ไส
เจ้า
เจ้า
คือประเทศลาวเขามีอุปกรณ์เครื่องมือในการที่ว่าจะเข้ามาช่วยกวดสอบและตามด่านต่างๆเขามีอุปกรณ์หรือว่าความพร้อมในการกวดเข้าออกผู้โดยสารทุกด่านชายแดนบ่ว่าจะเป็นด่านประเพณีด่านสากล
เจ้า
ทางภาคส่วนที่ว่าเกี่ยวข้องโดยเฉพาะแม่นทางรัฐบาลมีมาตรการคุมเข้มนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เจ้า
อันนี้เขาอยากฝากถึงการนำเสนอท่านผู้ชมสำหรับทางช่องวันก็อยากให้มีการพิจารณาต่อความรู้สึกของพ่อแม่ประชาชน
เจ้า
ทั้งสองภาคฝั่งโดยเฉพาะแม่นพ่อแม่ประชาชนลาวเนาะก็ถือว่าการที่ว่าผู้เกี่ยวนี่นำเสนอข่าวที่ว่าอาจจะมีการบิดเบือนความจริงไป พอสมควรนี่ก็เฮ็ดให้พ่อแม่ประชาชนนี่แตกตื่น ฉะนั้นท่านผู้ชมในปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีในการเฉลิมฉลองการทูตลาวไทยก็ถือว่าบ่อยากให้ขาดบรรยากาศที่ว่าดีท่านผู้ชมจากกรณีที่ว่าผู้สื่อข่าวจากสถานีโทรภาพช่องวันของประเทศไทยชื่อว่าท้าวทีมะกาญจนะไพลินหรือว่าชื่อเล่นว่าจัสได้มีการประกาศรายการข่าวยามแลงของช่องดังกล่าวในวันที่
เจ้า
19 มีนาปี 2020 ที่ผ่านมาโดยมีการวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่บ่สร้างสรรค์ เกี่ยวกับการรับมือการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะแม่นทางประเทศลาวกัมพูเชียและเมียนมาได้สร้างความบ่พอใจให้แก่คนลาวและก็มีการแสดงความคิดเห็นตอบโต้กันแบบค่อนข้างจะ เสียหายอยู่ที่ทางสื่อสังคมในเวลานี้และก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่บ่ดีแห่งการเฉลิมฉลองการกะเกียมในการเฉลิมฉลอง
เจ้า
70 ปีวันสร้างตั้งสายพัวพันทางการทูตลาวไทย ซึ่งในปีนี้จะหมุนเวียนมาอีกครบวาระหนึ่งและถ้าจะทบทวนหวนคืนหลังสื่อทางของลาวนี่บ่เคยวิพากษ์วิจารณ์การบริการหรือการพัฒนาของประเทศไทยในทางลบจักเทื่อก็ถือว่าในปัจจุบันนี้ทำสมการสั่งตั้งสายพัวพันทางการทูตครบรอบ 70 ปีในวันที่ 19 เดือนธันวาคมปี 2020 นี้กรณีดังกล่าวนี่บ่น่าจะเกิดขึ้นมาก่อนเลยเพราะว่านอกจากจะเป็น บรรยากาศที่ว่าค่อนข้างจะกระทบต่อความรู้สึกแล้วยังเป็นการที่ว่าเฮ็ดให้ความบ่พอใจของประชาชนลาวนี่เพิ่มทวีความรุนแรงนี่เพิ่มขึ้นและก็ยังสร้างความบ่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันในบรรยากาศที่ว่ายุ่งยากย้อนพยาธิระบาดนี่หนักซึ่งในความเป็นจริงแล้วสื่อไทยนี่ควรจะออกระดมให้กำลังใจซึ่งกันและกันและบรรดาประเทศสมาชิกธรรมสมอาเซียนพร้อมกันที่จะผ่านผ่าความยุ่งยากนี้ไปได้
เจ้า อืม
นอกจากนี้ก็ถือว่ายังเรียกร้องให้กับทางภาคส่วนของประเทศไทยนี่เข้าไปกวดคืนเกี่ยวกับการกระทำหรือการนำเสนอข่าวของท้าวทีมะและเขาไปเบิ่งกันที่ห้องแลบทำสมในปัจจุบันอยู่ที่ทางประเทศลาวเฮาถือว่าห้องแลบตัวนี้ได้รับการช่วยเหลือจากทางองค์การอนามัยโลกและทางประเทศลาวเฮาก็ได้มี
เจ้า
ເອີ້ນວ່າໄດ້ຮັບການຊ່ວຍເຫຼືອຈາກ
ເຈົ້າ
ຜູ້ຊ່ຽວຊານທີ່ວ່າມີຄວາມຮູ້ຈາກທາງພາຍໃນ ແລະ ກໍຕ່າງປະເທດເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອໃນການກວດສອບຫາ ແລະ ກໍຢັບຢັ້ງການແຜ່ລະບາດຂອງໂຄວິດ-19 ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນພາບຢູ່ຫ້ອງແລັບ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈພາບຈາກທາງອົງການອະນາໄມໂລກກັນເພີ່ມເຕີມ. ອັນນີ້ເປັນພາບບັນຍາກາດທີ່ວ່າເກີດຂຶ້ນຢູ່ຫ້ອງແລັບພາຍໃນປະເທດລາວເຮົາ.
ອືມ
ເຈົ້າເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ສ່ວນວ່າໃນກໍລະນີທີ່ຜ່ານມາບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງຊ່ອງ7ທີ່ວ່າເພິ່ນເຄີຍເອົາພາບທີ່ວ່າບໍ່ຄວນທີ່ຈະສົມຄວນ ແຕ່ເພື່ອຜ່ານມາເພິ່ນກໍເຄີຍເຂົ້າມາຂໍໂທດທາງປະເທດລາວຂອງພວກເຮົາແລ້ວ ແຕ່ວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ເນາະກໍລະນີໃໝ່ທີ່ວ່າເກີດຂຶ້ນ ໃນເລື່ອງທີ່ເອົາເລື່ອງຂອງວົງການການແພດໄປເວົ້າເນາະ ອັນນີ້ກໍ ຖືໄດ້ວ່າຢາກໃຫ້ປະຊາຊົນຄົນລາວເຮົາຢຸດໃນການແຕກຕື່ນໃນການເສບຂໍ້ມູນຂ່າວສານ ເພາະວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ຖືໄດ້ວ່າປະເທດລາວຂອງພວກເຮົາໄດ້ມີການເຂັ້ມງວດແລ້ວກໍຄຸມເຂັ້ມໃນທຸກສະຖານະການບໍ່ວ່າຈະເປັນພະຍາດ ຕິດຕໍ່ ສະນັ້ນແລ້ວໝັ້ນໃຈໄດ້ວ່າວົງການການແພດຂອງພວກເຮົາແລ້ວກໍການເຮັດວຽກຂອງຂັ້ນເທິງການນຳພາກລັດຂອງພວກເຮົາແໜ້ນ ແລະກໍຢາກໃຫ້ປະຊາຊົນຄົນລາວນັ້ນເຮົານັ້ນມີການເສບຂ່າວຢ່າງມີສະຕິ ແລະ ທີ່
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ
ເຈົ້າ
ສำຄັນເນາະຖ້າຫາກວ່າທ່ານໃດທີ່ວ່າມີຂໍ້ສົງໄສຢ່າງຕ່າງໆ ສາมารถติดตามข้อมูลกันได้เพิ่มเติม พร้อมเดียวกันนั้นในการที่ว่าช่องข่าวช่องนี้หรือว่านักข่าวผู้นี้เอิ้นได้ว่าเป็นนักข่าวคนหนึ่งที่ดังเลยแหละบ่ว่าจะเป็น
ເຈົ້າ
มีแฟนคลับทั้งประเทศเพิ่นแน่ประเทศอื่นๆ และก็ยังประเทศลาวของพวกเขาถือได้ว่าแฟนคลับคนลาวของพวกเขากันหนาแน่นพอสมควร ฉะนั้นแล้วในการที่ว่าจะออกเว้าอีหยังออกมาต่างๆเนาะการที่ว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวหนึ่งคนที่จะเว้าอยู่ในหน้าจอโทรภาพเนาะเฮาต้องได้มีการฝึกอบรมขนาดเฮาเนาะเป็นคนลาวแท้ๆในการที่จะมาประกาศข่าวแต่ละครั้งแต่ละเทื่อเฮาได้มีการเลือกกองการกล่องคำเว้าที่เป็นการกล่องที่ว่าต้องเป็นคำเว้าที่ว่าเหมาะสม และ
ເຈົ້າ
ເຈົ້າ
ก็บ่ให้ไปพาดพิงถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และที่สำคัญใหญ่ก็ไปหันก็คือเป็นการพาดพิงถึงระดับประเทศนั่นเอง
ແມ່ນແລ້ວ ອັນນີ້ກໍຖືວ່າຝາກທາງພາກສ່ວນທີ່ວ່າກ່ຽວຂ້ອງ ໂດຍສະເພາະແມ່ນທາງຜູ້ໃຫຍ່ຂອງຊ່ອງເພິ່ນ ພິຈາລະນາທາງນັກຂ່າວຜູ້ນີ້ ແລະກໍທາງທີມງານບັນນາທິການໃນຂ່າວພາກແລງຂອງເພິ່ນກັນເພີ່ມເຕີມນຳອີກ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.